ยินดีต้อนรับสู่ Drive Culture จุดหมายปลายทางของคนรักรถที่หรูหรา ทรงพลังและมีเรื่องราวทุกการเดินทางมีความหมายและทุกคันมีจิตวิญญาณหากคุณชื่นชอบยนตรกรรมที่เต็มไปด้วยความประณีต สไตล์เหนือกาลเวลาและความเป็นไอคอนในโลกยานยนต์คุณมาถูกที่แล้ว วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ Bentley Convertible ปี สองพันยี่สิบหก รถที่ไม่ได้แค่ขับแต่มันสะกดทุกสายตา มันไม่ได้เป็นแค่รถยนต์แต่มันคือสัญลักษณ์ของความสำเร็จ รสนิยม และความหรูหราที่แท้จริง Bentley Convertible ปี สองพันยี่สิบหก คือนิยามของความพิเศษทุกเส้นสายถูกออกแบบอย่างตั้งใจ กระจังหน้าเรียบหรูและทรงพลังโครงสร้างทั้งหมดดูสง่างามทุกมุมมอง เมื่อแล่นผ่านบนถนนในกรุงเทพภูเก็ตหรือพัทยามันไม่ใช่แค่รถที่ผู้คนมองแต่เป็นงานศิลปะที่มีชีวิตเป็นความสง่างามที่สัมผัสได้จากทุกมุม ภายในรถนั้น คือโลกอีกใบของความหรูหรางานฝีมือระดับสูงทั้งแผงไม้แท้เบาะหนังลายเพชรพรมขนนุ่มละเอียดและตัวเลือกการปรับแต่งเฉพาะบุคคลที่ทำให้เบนลี่ทุกคันรู้สึกเหมือนถูกสร้างมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ ทุกปุ่มทุกตะเข็บทุกการออกแบบเต็มไปด้วยความพิถีพิถัน แสงไฟภายในให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในห้องสวีทสุดหรูที่เคลื่อนที่ได้ ระบบเสียง Named for Bentley ให้คุณภาพระดับห้องอัดเสียงไม่ว่าคุณจะเปิดเพลงคลาสสิกหรือฮิปฮอปทุกโน้ตชัดเจน และอย่าคิดว่าความหรูหรานี้จะไร้พลัง Bentley Convertible ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมขุมพลังให้เลือกทั้ง วี แปด Turbo คู่หรือ ดับเบิลยู สิบสอง อันทรงพลังตั้งแต่ ห้าร้อยสี่สิบสอง ถึง หกร้อยห้าสิบ แรงม้าเร่งศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในเพียง สามจุดหก วินาที แต่นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของความเร็ว แต่มันคือความ smooth ในการปล่อยพลังออกมาเหมือนรถรู้ว่าคุณต้องการอะไรแม้ยังไม่พูด ระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัตโนมัติการควบคุมช่วงล่างแบบอัจฉริยะและระบบกันสะเทือนแบบลมของเบนลี่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนลอยอยู่บนถนน หลังคาผ้าใบแบบเปิดประทุนก็คือสุดยอดวิศวกรรม เปิดได้ภายใน สิบเก้า วินาทีแม้ขณะวิ่งที่ความเร็วไม่เกิน ห้าสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง และเมื่อเปิดหลังคาทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ท้องฟ้าแสงแดดกลิ่นลมทุกการขับขี่กลายเป็นประสบการณ์ระดับภาพยนตร์ Bentley Convertible ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้ตามกระแสแต่มันคือต้นทางของกระแสในโลกที่ทุกคนอยากโดดเด่นด้วยความดังเบนลี่เลือกที่จะเงียบแต่ทรงพลัง มันไม่ใช่รถของคนที่อยากอวดแต่มันคือรถของคนที่ชีวิตพูดแทนทุกอย่าง ที่ Drive Culture เราไม่ได้แค่พูดถึงแรงม้าและสเปค เราเล่าเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในตราสัญลักษณ์ และ Bentley Convertible ปี สองพันยี่สิบหก ก็คือเรื่องราวของความสง่างามคุณภาพ และความสำเร็จอย่างแท้จริงไม่ว่าคุณจะแล่นไปตามถนนสุขุมวิท เข้าร่วมงานระดับ วี ไอ พี หรือหลบหนีไปพักผ่อนบนยอดเขารถคันนี้ไม่ใช่เพียงส่วนหนึ่งของการเดินทาง แต่มันคือการเดินทางในตัวมันเอง ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ไม่ได้มีแค่ความหรูหรา แต่สืบทอดตำนาน Bentley Convertible ปี สองพันยี่สิบหก คือคำตอบของคุณขอบคุณที่ติดตาม Drive Culture ช่องที่ขับเคลื่อนจิตวิญญาณของคุณ ไม่ใช่แค่ล้อของคุณกดติดตามเพื่อพบกับรถยนต์ที่ไม่ได้แค่พาไปถึงที่หมาย แต่เปลี่ยนทุกการขับขี่ให้เป็นเรื่องราวที่คุณไม่มีวันลืม